แม้ว่าหน่วยงานในพื้นที่จะสั่งเอกชนห้ามถมดินแล้วก็สูบน้ำออกจากเหมืองร้างเนื้อที่รวมกว่า 60 ไร่ ในอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะเตรียมขอออกโฉนดที่ดิน แล้วก็ทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งก็ถูกชาวบ้านคัดค้านมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าจากการลงพื้นที่ของ ThaiPBS กลับพบภาพนี้ครับ ThaiPBS เราได้ภาพนี้มานะครับ เป็นภาพของรถบรรทุกที่นำดินมาเท เพื่อที่จะถมลงไปที่บ่อของเหมืองร้าง เนื้อที่มากกว่า 60 ไร่ครับ ที่บ้านควนจง ตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา ทีมข่าวของเราบันทึกเอาไว้ได้นะครับ ขณะลงไปตรวจสอบหลังจากมีเอกชนลักลอบสูบน้ำออกจากเหมือง แล้วก็เข้าถมดินเพื่อที่จะเตรียมนำจุดนี้เนี่ยไปออกโฉนดที่ดินแล้วก็ทำเป็นหมู่บ้านจัดสรร โดยการถมดินลักษณะนี้อาจจะฝ่าฝืนคำสั่งของตำรวจและอบต.นาหม่อมเนื่องจาก 2 สัปดาห์ที่แล้วตำรวจและอบต.เพิ่งจะสั่งให้ระงับการสูบน้ำและถมดินภายในเหมืองครับเพื่อรอการตรวจสอบว่าอยู่ในพื้นที่สาธารณะหรือว่าที่เอกชนกันแน่ ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวก่อนจะเป็นเหมืองร้างเนี่ยเคยมีผู้ถือครองกรรมสิทธิ์สค1และหนังสือที่ดินทำกินภบท5ใช้เป็นที่ทำไร่ทำนาครับมีลำคลองสาธารณะไหลผ่านต่อมามีบริษัทเหมืองแร่เอกชนเข้ามากว้านซื้อที่ดินจากชาวบ้านเพื่อทำเป็นเหมืองแร่แล้วก็เกิดเป็นเหมืองดีบุกเมื่อปี 2527 ต่อมาปี 2530 เหมืองดังกล่าวปิดตัวลงกลายเป็นเหมืองร้างกว่า 30 ปีครับ
พอมาปัจจุบันนี้นายทุนพอเริ่มเข้ามาถึง อยากที่ทำธุรกรรมธุรกิจของนายทุน ก็เริ่มมา เนี่ยดำเนินการเกี่ยวกับต้มตีก็ดีสูบน้ำเพื่อ ต้องการที่ต้มตีและหุบตี ตีศาสนาของชาวบ้าน
อดีตผู้ใหญ่บ้านควรจงให้ข้อมูลว่าหลังเหมืองถูกทิ้งร้างก็กลายเป็นแก้มลิงขนาดใหญ่แล้วก็กักเก็บน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากป้องกันน้ำท่วมอำเภอหาดใหญ่และอำเภอนาหม่อมมานานนะครับและเมื่อ2 เดือนก่อนมีเอกชนลักลอบนำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากเหมืองและยังนำดินออกจากพื้นที่ดินจากพื้นที่อื่นเข้ามาถมเพื่อปรับพื้นที่ก่อนจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรชาวบ้านเขาเลยคัดค้านเพราะว่าในพื้นที่ก็มีคลองสาธารณะไหลผ่านแล้วก็เลยมีการเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐตรวจสอบการครอบครองที่ดินครับ
จนถึงวันนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาที่ตอบคำถามของชาวบ้านได้ว่าที่ชาวบ้านว่าในพื้นที่คุ้มเมืองเก่านี้ มีคลองสาธารณะอยู่นั้น ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนจะเข้ามาตรวจเข้ามาพิสูจน์หรือว่าเข้ามาบอกให้คำตอบกับชาวบ้านครับตอนนี้ยังครับ
ThaiPBS พยายามติดต่อนายกิติชัยกูลเป็นนายกอบต.นาหม่อมนะครับเพื่อที่จะสอบถามถึงการครอบครองที่ดินของเอกชนจุดนี้รวมถึงการเข้าถมดินแล้วก็การสูบน้ำออกจากเหมืองว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่แต่ว่าเบื้องต้นณตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ